แค่อนยิงตรงไหนวะใช้เพื่อนอะใช้เพื่อนกันเรามองไม่ขีนอ่ะก็แตกอ่ะน็อกน็อกหนึ่งปั๊มยาปั๊มยาไปปั๊มยาไปกินอาแบตดปะอาแบ็ดให้ ปั๊มเลยปั๊มแบตเลยปั๊มแบตเลยได้ปั๊มแบตเลยเอออีกประมาณหนึ่งร้อยดาเมจนะกิทหนึ่งร้อยดาเมจคิวเซนร้อยเออหนึ่งร้อยดาเมจกระแตกโคเวอร์หน่อยไม่มีกอดแดงอยู่ตรงกลางอ่ะ ไปเอาปะกินมาหากินมาหากินมาหาแล้วกอนเดี๋ยววิ่งไปเอาไม่เอาอ๋อเอออีกสองตีเออมีตีเราตีมันครบแล้วครบแล้วคือถ้าเราเล่นกอดแดงมันจะดีกว่ากอดแดงสองคนทวบให้กอดแดงหมดเลยนะเว้ย โอกเทนหนีทุกคนอ่ะกำลังกลับกำลังกลับกำลังกลับไปกันห้าร้อยจามอกจริง,งทั้งเนี้ยทั้งตั้งแต่เล่นมาเนี่ย, <laughs> อยโอเคสวยเดี๋ยวแค่เพื่อน ตอนน้ในวงแล้วก็ไม่ให้มันเข้าวงต่อต่อไปอ่ะมระเบิดไปลกินมาถึงแล้วใช โอ้เราโดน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 โดนเออไอตัวตัวใหม่อ่ะโดนเธอร์ไมอ่ะข้างบนโดนไปสี่สิบแปะเฟนเหมือนกันอ่ะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นโอ้แต่ยังไงต้องสู้กันตรงกลางดีกว่ามันจะเอาเราให้ตายนะเว้ยมันแบบคือมันกะเอาเราอะ ค่อยๆเล่นก็ได้ค่อยๆเล่นไม่ต้องเล่นแบบรีบอะ่ะว่าคือเราอย่ากรู้ก่อนว่าสัตว์ที่กี่ดามีได้มันเล่นชา้ามากเลยวัสสั์อ่ะมันมีตัวแทงก็จริงนะแต่ม่าเล่นช้ามากระเบิดเราหมดแล้วนะเปิดเปิดยากนะแถวนี้มีระเบิดไหม ไม่มีนะแถวนี้เราเปิดเสียงเบทแล้วเราเปิดเสียงเบทแล้วนี่ช้ไปหนึงดูดีว่ามีคนไม่มาหาเราอ่อดูให้หน่อย อันตีมันแตกอันตีมันแตกแล้วโอเคเราได้บุกทองละเราวิ่งไปเอาบุกทองมา แมนอะมิงแมนเหมือนเราเราแค่ตัดต่อเดินไปแปดสิบวัสันอะวัสันวส,สันเดินแปดสิบกระแตกหนึ่งความยาวหนึ่งสามสองหนึ่งศูนย์ enemy. มือคือเราคือเราสับกอดรรัวหัวใจเราหัวใจเต้นหรนอนี่ let's go เพื่อนมันเพื่อนเรามานันเก่งเกินเว้ยเพื่อนเราแคกหมดเลยเว้ยเพื่อนเราเก็บหมดเลยเว้ยห้าหกตัวเนี่ยเพื่อนเราเก็บหมดเลยอ่ะนอกละ right right. Sorry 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 My bad My bad <'m> Sorry ตายหมดแล้วเพื่อนเราเก็บหมดแล้ว กันทองวอกขันทองโอ้จะหนักมากอ้าวขึ้นดาวห้แล้ว เกินอีอเพื่อนมันโคตรเกินแล้วมันขีดแรงอะไรเนี่ยอยาก,การู้มากเลยคือแบบเหนือมนุษย์อ่ะ<ม>อะฮะปวามยาวนี่คิดเราไม่ได้คิดแล้วคือเ,เรามีฟินอ่ะเอาปะเราๆๆๆๆอยู่บนบ้านนะ น้องสองอยู่ข้างบนบ้านน้องหมดแล้วหมดยังย hmm, like ังยังจริงวะอะไรนะอะไรนะพี่นนยังฮะยังเล่นปัดแรงอยู่ฮะมีอะไรเหรอบอกกันก็ได้พูดก่อนพูดกัน ขั้นที่หนึ่งก็น่าบวกสองร้อยแล้วก็ข,ขึ้นละวฮันแล้วกีดก็ได้แบตไอชนะสองตาติดยอดแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวซ้ำอ่ะเสียใจไม่เป็นไรเราเอายานะยาอุ้ยน็อกหนึ่งกิดไหวปะ

ทำไมแบบวะตรงนั้นมีคนอ่ะเราเน้นยาแล้วเราไม่เน้นระเบิดแล้วมือนกันชีเวตหกอันฟินิกสองแล้วนะยาดี

More friends are coming Ooh. to us. There's another squad. Giving my shields a recharge. Same on am Bradia. Yeah. Charging shields. Come on. Come on. Recharging my shields. เคเบอร์เคเบอร์เคเบอร์ละโคตรแรงมันแรงเกินไปละโอ้ยไม่รู้แต่แรงเกินเป็นหนึ่งฉอบแตกยังเดี๋ยวเราเรียบรีบบี้รูด Enemy spotted. Way out there, like little the Enemy over there. I wonder what they found. We're right. so already in the next ring. Good. More time to loot. Throwing star. อย่าเพิ่งเข้าก็ได้รอนเดี๋ยวเอ้ยเออวะอันนี้เออนี้พวกเรานี่ยว่ะเออเพื่อน,นตายเพื่อนตายเอ็มเพื่อน,ไ,น,นไม่กลัวเลยอ่ <S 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 จะจ แรดงก็แตกครับครับตายครับครับครับทุกคนฟูกว่าเราอีกมวกทงกระเป๋าทองคือแล้ว Give me TP. lại do some shopping. Oh. Oh. xin <laughs> lỗi เพื่อนเราโคดูดเหมือนกันเขาปั <S <S ๊มยางเหรอเขาปั๊มยางเขาปั๊มยางเข้ามาเข้ามา มือเพื่อนมันโอเคอะก็สองอ่ะต่อก็สองมูมมันไม่ได้อ่ะดาวหนึ่งตัวฟ้ามันไอ้ดาวฟ้ามันเลยเข้าไป หมดอู้ไดมอนเ e t s กอีซี y ไดมอนช็อตไดมอนว้าวไดมอนเดี๋ยวผมรอสี่กินช็อตเลยไดมอนเดี๋ยวดูดิถามป่ะโอ้ Yeah. <laughs> I made it to diamond. I'm so sparkly.